ใครยังไม่ได้บัตรสมาชิกเมเจอร์ลูก อ่ะเดี๋ยวแจกให้เราแบบสามคนเนาะแถวนี้ อ่ะด้านบนได้บัตรสมาชิกเมเจอร์หรือยังคะ สองคนนี้เราหน่อยใครยังไม่ได้บัตรสมาชิกเมเจอร์ เอาเป็น member ไง ดูได้ทุกเรื่องพี่ดูได้เรื่องมีคู่ดูยัง มีคู่ดูยัง น่าจะทุกโรงนะ ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ดูเงื่อนไขให้ พี่เขาบอกว่าดูได้ทุกเรื่อง ได้น้ำหรือยังลูกด้านหน้ายังไม่ได้น้ำนะคะ ใครยังไม่ได้น้ำยกมือขึ้น ยังไม่ได้หลอดเลย เป็นบัตรสมาชิกเมเจอร์ลูก เป็นส่วนลดเป็นบัตรสมาชิก เวลาเราไปดูหนังไง ได้ทุกโรง เดี๋ยวขออนุญาตนะคะทำเวลาให้น้องๆรับเครื่องดื่มกันสักนิดนึงนะคะ FC เด็กๆเมเจอร์เขาบอกหน้าโรง ฮะ เอาบัตรมาให้พี่ดูหน่อย เดี๋ยวนะ มันจะ เดี๋ยวพี่ถามให้ ดูได้หมดเลย ฉะเชิงเทราที่เราอยู่ก็ได้ ดูได้หมดเลย อ่ะเด็กๆใครยังไม่ได้น้ำหมอนทองหมอนทองวิทยาใครยังไม่ได้น้ำ ได้น้ำยังเตได้น้ำยัง ได้แล้ว น้ำใจ เด็กๆได้น้ำหมดแล้วเนาะ โอเคค่ะ
เด็กๆได้น้ำกันครบยังลูก
เด็กๆได้น้ำกันครบแล้วมีใครยังไม่ได้น้ำอีกหมอนทองหมอนทองมีใครยังไม่ได้น้ำอีก มีใครยังไม่ได้น้ำอีกคนได้น้ำหรือยังคะ คนได้น้ำแล้วได้แล้วนะคะ
ขอน้องถ่ายรูปด้วยนะคะ
มีใครยังไม่ได้น้ำอีกไหมจ๊ะใครยังไม่ได้น้ำไม่ได้ป๊อปคอร์นบอกนะ อันนี้สมกับที่แย่งเพื่อนกันจริงๆว่าเปิดคนแรกเลย ครับ โอเคค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราจะต้องให้น้องๆพักเบรกกันแล้วนะคะ ตอนนี้ใครถ่ายภาพเก็บความประทับใจได้เลยนะคะ โอเคยังมีเวลาอยู่ ตอนนี้เรามีเวลาให้น้องๆ relax อีกแป๊บนึงแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะได้ให้น้องๆไปทานข้าวแล้วก็เตรียมตัวลงสนามในช่วง4 โมงนี้นะคะ ตามไปเจอน้องๆที่สนามกันได้เลย ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย มี FC แถมให้เราด้วย วันนี้นะคะน้องๆก็อาการของหมอนทองวิทยานะคะก็อาจจะ รู้สึก เขาเรียกว่า รู้สึกเพลียนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราจะให้น้องๆไปพักกันแล้วนะ เดี๋ยวขอเวลาอีกสักประมาณ15 นาที 10 นาทีแล้วกัน อีก10 นาทีนะ
ยังครับ ยังครับ ยัง ห่วงกินตลอดห่วงกินตลอด
เดี๋ยวขออีก10 นาทีนะคะ FC จ๋า เพราะว่าเดี๋ยวจะให้น้องๆไปรับประทานอาหารต่อนะคะ
เขาไม่ยิ้มเลยอ่ะวันนี้
อีก10 นาทีนะคะเด็กๆ แต่ทุกคนมีบัตรกันหรือยังใครยังไม่มีบัตรเย็นนี้ ใครยังไม่มีบัตรเย็นนี้นะคะติดต่อได้ที่ จุด information ด้านล่างเลยนะคะ
เริ่มอ้วนงอนทุกวันวันนี้งอนหรือยัง วันนี้ไม่งอนนะ
10 นาทีเดี๋ยวไปกินข้าว เย็นนี้นะเย็นนี้นะคะมีตั๋วแล้วเนาะ พี่แจ๊ค เมื่อกี้ใครเอาปากกาให้ MC มานะคะ หนูกำลังจะคืน เมื่อกี้ปากกาใครให้พิธีกรยืมมาเมื่อสักครู่นี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว เด็กๆก็ไปทานข้าวแล้วนี่ โอเค เอาโอเคเดี๋ยวเด็กๆลุกขึ้นได้เลยลูกเดี๋ยวเด็กๆไปทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต FC ตามไปที่สนามเนาะอาจารย์เดี๋ยวเรียนเชิญไปทานข้าวกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะใครที่ให้น้องๆเด็กเด็กๆลุกขึ้นเลยลูกไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันหมอนทองอ่ะบ๊ายบาย FC กันนิดนึงบ๊ายบาย FC กันนิดนึงจ้า บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะคะบ๊ายบายนะเด็กๆไปทานข้าวกันเลยลูกมา โอเคหมอนทองวิทยาลุกขึ้นได้เลยตามพี่มาได้เลยค่ะ หมอนทองมา เมื่อกี้ ใครให้ FC ยืมปากกานะคะ อยู่ไหนเอ่ยหนูหาไม่เจออ่ะเด็กๆตามพี่ออกมาเลยลูกมา ออกมาด้านนี้ได้เลยหน้าเซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ อ่ะเด็กๆมารวมตัวด้านข้างเวทีกันได้เลยนะแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตให้น้องๆนะคะหมอนทองวิทยาของเรานะคะไปรับประทานอาหารก่อนไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกันจ้ะเดี๋ยวเราให้เวลาน้องๆหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาหารจะไม่ย่อย ครูขาเดี๋ยวหนูขอติ๊บด้วย โอเคค่ะ
ต้องขออีกใบหนึ่งครับ
เอาถ่ายรูปเหรอ เอาเด็กๆมาข้างเวทีกันเลยลูกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน แม่ดอกเดิน น้องไปไหน รอตรงนี้เลยนะรอตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะลงไปพร้อมกัน เดี๋ยวให้น้องๆได้กินข้าวกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันที่สนามนะ เดี๋ยวเราเจอกันที่สนามนะบ๊ายบาย FC ค่ะบ๊ายบาย FC บ๊ายบาย FC นะคะ เดี๋ยวรออาจารย์สกลสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าวพร้อมกันนะ เมื่อกี้ใครให้พี่ยอดยืมปากกา คนให้ยืมปากกาไปไหนแล้ว เดี๋ยวให้น้องไปกินข้าวก่อนนะ
ยังไม่ได้ติดเดี๋ยว
น้อง
โอเคหันหน้ามา โอเค
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราให้เด็กๆไปกินข้าวกันแล้วเด็กๆตามพี่มาเลย เด็กๆตามพี่โยมา ตามพี่โยมาเลย เด็กๆมา มาเลยไปกินข้าวกัน มา เดินมาทางนี้เลยลูก ถึงพี่โยจะตัวเตี้ยก็จะเลย เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ไปทานข้าวก่อนนะคะ FC อาจารย์เชิญค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยค่ะ อาจารย์ อ่ะเด็กๆตามพี่โยมาเลยค่ะ เดี๋ยวตามพี่โยกับพี่บอยมาเลยนะคะ มาเลยลูก เดินมาเลยลูก เดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เดินตามพี่บอยเลยพี่บอยเสื้อคลุมสีดำ ไปเลยพี่บอยเสื้อคลุมสีดำนะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน ไปเลยไปเลยไปเลยเดินตามพี่บอยได้หลังคาเปิดไฟกันมาเลยลูกนะ ไปเลยไปเลยไปเลยไปกินข้าวกัน อาจารย์เชิญเลยค่ะ ไปค่ะอาจารย์เชิญ โอเคค่ะเชิญเด็กๆได้เลยนะคะ พี่บอยไปได้เลยนะคะ ไหนเพื่อนไปไหนแล้ว ไปเลยค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะ ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจนะคะ น้องๆทั้งสองทีมกันได้นะคะ ในช่วงเวลา 4 โมงแต่จริงๆแล้วเนี่ยประตูสนามเราเปิดแล้วนะ ไปรอกันได้เลยนะคะ สนามกีฬานนทบุรีสเตเดียมค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบริเวณทางด้านจุดประชาสัมพันธ์หรือ information ของเราก็มีการจำหน่ายบัตรเข้างานกันแล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะที่สนามกีฬานนทบุรีสเตเดียมนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณ partner ที่สนับสนุนเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ประกอบทางบริษัทไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะคะโรงเรียนโรบินสันไลฟ์สไตล์ค่ะเมเจอร์สปริงเทคค่ะ UDA แล้วก็ SPT นะคะเมเจอร์สปริงเทคค่ะ UDA แล้วก็ SPT นะคะ
อ๋อน้องอยู่นี่ อ๋อนี่ ดีดี